ดัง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  วันนี้นะครับสำหรับคอนเสิร์ตปอเสียงทองของเราจะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ วันนี้นะครับเราจัดหนักจัดเต็มถ้าพร้อมแล้วไปพบกับนักร้องคนแรกของเรา ผู้กันปอเสียงทอง
ขอเสียงคนรักผู้กันหน่อยได้ไหม
เป็นห่วงดินสอจังเลยอะถ้าคืนนี้เป็นไม่รอดทำไงดีอะคะ
นี่กังวลมากไปหรือเปล่า เพราะว่าไอ้พัดลมมันคงเทรนมาบ้างแล้วแหละ
พี่ปอง เฮียปอ ใจคออ่ะ จะไม่สนใจพี่ผู้กันร้องเพลงบ้างเลยเหรอคะ
จ้ะจ้ะ พ่อดูคนสิเนี่ยเพลงก็ยังใหม่อยู่ด้วยอะ
ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยที่มอบให้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ
นักร้องคนต่อไปของเรานะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพัดลมปอเสียงทอง
เอิญอยากได้พวงมาลัยอะค่ะ
พวงมาลัย
อือหือ อ๋อพวงมาลัย
โทษครับขอหน่อยครับ
เอ้ยขอบคุณนะคะ
วันนี้ครับเราจะมีการเปิดตัวนักร้องคนใหม่ ผมรับรองได้เลยนะครับว่านักร้องคนนี้เนี่ยทั้งหล่อทั้งเสียงดี และยังมีนิสัยที่ซื่อบริสุทธิ์ด้วย เขาคนนั้นก็คือดินสอ ปอเสียงทอง
สวัสดีครับ ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นักแม่นักรักเนื้ออ่อนเขาหลอกผมจนใจร้าวร้อนเขาเปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้ทีเพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ รูปพรรณสันฐานนะของหล่อนอ่อนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล
ดูท่าทางวันนี้ ไอ้พัดลมกับไอ้นักร้องใหม่
ส่วนสูงสูงพอสมควร
ได้พวงมาลัยเยอะกว่าแกนะ ผู้กัน
ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชาย
ชีวิตคนเรามันก็อย่างนี้แหละ
ซ่อนเล็บ
มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา
เหมือนเสือซ่อนลายเจอเธอที่ไหน
ขึ้นลูกเก่าออกไปขึ้นลูกใหม่ก็ต้องเข้ามา
อย่าปล่อยให้เธอลอยนว
ของใหม่อ่ะ ยังไงมันก็ต้องสดใสกว่าของเก่าวันค่ำแล้ว
ล
นี่เฮียจะสื่ออะไรกับผมเนี่ยฮะ
ว้าว แค่ต้องการจะบอกสัจธรรม ว่าสิ่งที่แกเจอมันเป็นเรื่องปกติ
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันเย้ายวน
ถ้าแกอยากประสบความสำเร็จเนี่ยนะแกต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ แต่ถ้าแกพยายามอย่างเต็มที่แล้ว
ไม่ตัดใจ
มันยังไม่ได้เนี่ย
ไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเหลือหลาย
ก็แค่บอกเฮีย เฮียจะเป็นคนที่ฉุดแกดึงแกขึ้นมาเป็นดาวอีกครั้ง แต่ถ้าแกมั่นใจว่าแกทำได้เนี่ยนะ
บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน
เฮียก็จะให้กำลังใจอยู่ห่างๆ
ว่าไงจ๊ะ โอ้โห
นี่ พวกเราแม่เดิน เฮียคิดแผนออกแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันเย้ายวน
ความมันจะบังเกิด
ไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเหลือหลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลชาตินี้ครับอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลอีกทีมา อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
เดี๋ยว ถ้าก่อนทุกคนฟังทางนี้ก่อน ไหนๆค่ายปอเสียงทองเนี่ยก็ได้มอบความสุขสนุกสนานให้กับทุกคนไปแล้ว
อันนี้ไม่แน่นอนอยู่แล้ว
แต่เฮียอูคิดว่า มันไม่สมควรหมดเพียงแค่นั้น มันต้องมีนักร้องค่ายยีเล่มๆของเฮียอูมาพบประชาชนด้วยใจไม่ใจ
เดี๋ยว นี่มันคอนเสิร์ตค่ายปอเสียงทองของลูกสาวฉัน อย่ามั่วดิอย่ามั่ว
ใช่
มั่วเนี่ย
เฮียอู๋จะมาทำอะไรในคอนเสิร์ตของฉัน
ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ถามประชาชนเลย ว่าเขาอยากให้นักร้องค่ายยีเล่มๆของเฮียอูเนี่ยพบประชาชนหรือเปล่า ถ้างั้น พบกับความสุขสนุกสนานจากค่ายยีลำเล็มณบัดนา ความสนุกมันยังไม่หมดอยู่แค่นั้น เตรียมตัวพบกับ 3D Girls Gang ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยนะ ถือโอกาสนี้เปิดตัวนักร้องใหม่ในค่ายยีเลมเลมเลยแล้วกัน ซึ่งนำเข้ามาจากเกาหลีกันเลยทีเดียว
มีอีกเหรอ
เขาคือเพชรจ้า
มีใครเห็นนาดาบ้างไหมเนี่ย
นาดาหายไปเหรอ ใช่ หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ถามถึงคุณนาดาอย่างนี้แสดงว่าเฮียอูเนี่ยแอบชอบคุณนาดาใจก็ครับ
น้องครับ เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมครับ
เฮียอู
นาดา
เฮียอูมาทำไม
ได้ข่าวว่านาดาหนีออกจากค่ายมา ก็เลยมาตามนาดา
ยังไงนาดาก็ไม่กลับไปค่ายเฮียปออีกหรอก